พี่น้อง ว้าย ผักแหน่นะคะ เส้นสูตรโบราณคือเก่านะคะพี่น้อง นี่นะจ้า วันนี้เราทำแบบเต็มอาญะเลยนะคะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตเทเลยจ้า มึงนะพี่น้อง โอ้ ทำแบบโบราณนะคะทุกคนค่ะ ว้าว เครื่องแน่นมากทุกคน มึง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินยำวุ้นเส้นสูตรโบราณพี่น้องค่ะ มึงนะคะ เครื่องแน่นมากนะคะพี่น้อง ผักของเฮาก็สิมีผักสลัดคือเก่าแค่นั้นนะคะพี่น้องค่ะ มามาค่ะ มาแซ่บๆ ค่ะ แม่ไปนำตรงหูพี่น้อง โอ้ย มึงนะคะพี่น้องค่ะ มามาค่ะพี่น้อง บรรยากาศอยู่กรุงเทพฯ ฝนสิตกแต่เช้าพี่น้องค่ะ วันนี้เราก็กินอยู่หน้าบ้านนะคะ สวนผักกำลังงามพี่น้อง ผักกระหูกำลังงาม พี่น้อง ว้าย ผักแหน่นะคะ เสียงก็สิดังนั้นนึงนะ ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง มันกินอยู่หน้าบ้านนะคะ พี่น้อง กุ้ง วันนี้หมดออกไปพี่น้อง ใส่มือเลยนะพี่น้องเนาะ ข้าวแซ่บ เป็นคำใหญ่พี่น้อง เครื่องแน่นมากนะคะพี่น้อง โอ้ย ตรงหัวลืมเอาอันถั่วมาโรยพี่น้อง บ่ทันแล้ว ฝนตกห่ำ ปอกแปกปอกแปก สิได้ย้ายหม่องกินเด้อพี่น้องค่ะ ได้ย้ายหม่องกินเข้าไปข้างในพี่น้องเอ้ย บัดนี้ฝนตกแฮง แต่สิมืดๆ มาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้อง ย้ายกันเด้อจ้า
ฝนตกจ้ะพี่น้องค่ะ โอ้ย คักแน่นะคะ ฝนตกพี่น้อง กรุงเทพฯ ฝนตก ต่างจังหวัดมีตกบ่เนาะพี่น้องค่ะ ได้ยินข่าวว่า อิหยังก็ ชลบุรีน้ำท่วมมาติพี่น้อง โอ้ย คักแน่นะคะ ตกมื้อเดียวท่วมซ้ำ แซ่บคักพี่น้อง เครื่องแน่นมาก เสียงก็สิดังแน่นิดนึงนะคะพี่น้องค่ะ ฟินมาก แล่นหลบมุมพี่น้อง ฝนเทลงมาวัง แซ่บครับ มันใส่ผักพี่น้อง ต้องเหมือนเฮ็ดเผ็ดเผ็ด หน้าก็สิดำแน่นิดนึงนะคะพี่น้องค่ะ ฝนตกมันมืดนะคะพี่น้อง ฟินค่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆ จ้ะ คำใหญ่ไปนำกันพี่น้องเอ้ย แซ่บนะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง คักแน่ ยำแบบบ้านๆ นะคะพี่น้อง แซ่บ กุ้งพี่น้องมึงอะ แซ่บ ผักกะกรอบพี่น้องเอ้ย เข้ากันครับ คักแน่ สุดยอดมากพี่น้องค่ะ เมนูยำแบบโบราณนะคะพี่น้อง สุดยอดอีหลี ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ฝนตกไล่ดากพี่น้องเอ้ย ฝนตกห้ามไล่ดากค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้กินคำใหญ่ตาสวดก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุ้งเฮ็ดคลิปในครั้งต่อไปในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ